สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงงาน สนิมสองล้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ตามผมมาเลยทุกคนเข้ามาก็ต้องผ่านช่องตรวจตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า อ่านะครับตอนนี้คนก็เริ่มไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ นะท่านผู้ชม นี่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับเนี่ยตรวจกันเข้มงวดเลยนะครับ ที่นี่เลย ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาในงานแล้วนะครับนี่เรามาอยู่ที่ไร่ทุ่งชมตะวันนะครับเราก็มาเช็คอินที่สนิมสองล้อตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับแล้วก็จะมีรถจอดโชว์ตรงนี้ครับเรามีซุ้มนั่งเล่นพักตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเราไปจุดประทับตาเช็คอินก่อนนะครับอ่านี่แรกนะครับอันนี้เฮอ เฮอริเคนใช่ไหมอ่าครับ เรามาประทับตาก่อนแล้วหน้านี้แล้ววันหนึ่งนะครับเนี่ยฮะสวัสดีครับ นี่เราประทับไปแล้วนี่ไง แล้วก็ฟิลก็มาประทับนี่อ่านี่เราจะคุยมาแล้วครับ อ่า
ชอบมาสักสี่ยี่สิบสี่สามห้าสู่ร้อยกว่าบาทชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้แค่ต้องกลับมาโพ
นะครับวันที่ห้าเมษายนนะ
วัดลางเข้
ครับวันหลังที่
เมืองกาญใช่ไหม
มานี่เลย
มีประกวดรถ มีพัทลุง
ครับ
มี จุดถ่ายรูปเป็น ซ่อมรถครับ
อ่า
ครับผม รอบ สิบแปด ปีเบิร์ไทยครับโบราณคลาสสิกครับ เจอกันที่วัดลางเข้ครับผม
โอเค ครับ ครับ อยากเดินมากก็ตอนนี้เริ่มหิวนะ ก็มาหาข้าวกินก่อนนะครับ นะฮะ เอาผัดกะเพรานะ
เจ็ดมิถุนาได้เดี๋ยวก็
นะครับ
มีในเพจนะ
นะครับ ติดตามตามเพจเสืออ่าเสือกุยคลาสสิก นะครับ
ลำดับต่อไปนะครับวันเกิดนะครับวันเกิดคนที่เกิดหนึ่งมีนาคมเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ ใช่นะฮะ
ไปแลกของอภิเษกได้นะครับที่แบ็คดอกเหมือนกันนะครับ
ครับผม
นะครับโดยใช้บัตรประชาชนนะครับครับ โอ้แต่งตัวเป็นเด็กโบราณเลยนะเราเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่นสวัสดีครับ
นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะรวงข้าวนะครับรวงข้าวคลาสสิกโอรสพันธุรัตน์นะครับผมคาบุกิไรเดอร์นะครับผมแล้วก็ทีมงานเจ้าเฮานะฮะร่วมทำบุญมาในพระป่าณโรงเรียนหนองเขื่อนนะครับขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
นะฮะ นะครับฝากงานด้วยนะครับคาบุกิไรเดอร์นะครับราชบุรีนะครับ ปีหกเก้านะครับยี่สิบสี่มกราคมปีหกเก้านะครับนะครับ
กราบเรียนท่านนักท่องเที่ยวที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราได้มาพบกันอีกครับ ไร่ชมตะวันครับซึ่งผมเป็นเจ้าของครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความจริงใจครับ วันนี้นั้นท่านผู้เกียรติทุกท่านมากันก็ค่อนข้างจะมากนะครับท่านกำนันรับพลท่านเป็นกำนันเขตนี้ครับเป็นลูกชายคนโตของผมครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับตั้มครับที่จัดงานสนิมสองล้อ Meeting Camp ท่านรอมา ยี่สิบ ปีครับนะเขา